ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ทางด้านของกอรมนเชียงรายนะคะ ได้จัดโครงการชุดชุมชนสัมพันธ์ ขุนด่านในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ที่วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ค่ะ พันเอกกิติพล ไพรหิรันรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย ฝ่ายทหารได้เปิดโครงการชุดชุมชนสัมพันธ์ขุนด่านบำเพ็ญสาธารณประโยชน์บริเวณวิสาหกิจชุมชนศาสตร์พระราชา วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ตำบลดอยหางอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายค่ะ เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้เกิดความรับผิดชอบต่อส่วนรวมในฐานะพลเมืองของประเทศ โดยทำการสาธิตทำปุ๋ยหมักจากเศษวัชพืชการสาธิตการใช้เครื่องบดใบไม้ผสมดินเพื่อทำปุ๋ย การพัฒนาศูนย์วิสาหกิจชุมชนศาสตร์พระราชา และการทำแนวกันไฟพื้นที่รอบๆวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ การทำเสวียนจากไม้ไผ่ การแปรรูปฟางข้าวกลบหน้าดิน การทำแปลงผักโดยไม่ต้องเผา ซึ่งทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ได้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ และสานต่อภายในครอบครัวชุมชนของตนเอง สามารถพึ่งพาตนเองได้ และถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคีของคนในชุมชน สร้างการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของชาติ และยึดมั่นในความจงรักภักดี ซึ่งสร้างภูมิคุ้มกันในสังคมไทยค่ะ ให้สามารถเผชิญกับปัญหาต่างๆที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติได้อย่างยั่งยืนค่ะ